สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องราวรรณ์ k ค่ะ คลิปนี้แอดพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภนำแม่ตะเคียนค่ะ มีชาวบ้านบอกแอดว่ามีแม่ตะเคียนขึ้นจากลำน้ำเสียวเนาะค่ะ แล้วก็มีคนได้โชคได้ลาภนำแม่ตะเคียนค่ะ แอดก็เลยมาเบิงค่ะพ่อแม่พี่น้องไปเบิงนำกันเลยค่ะ
เอาเด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะแอดบ่ได้เฮ็ดหยังแอดหยังมาเจอเลยค่ะนี่หนึ่งหาค่ะ นี่ค่ะ เลขหนึ่งจากการสอบถามเจ้าของนาเพิ่นบอกว่า มีคนเคยได้โชคได้ลาภอยู่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เตรียมของมาแต่ก็สิส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เนาะค่ะ เพื่อท่านผู้ชมเห็นเด้อค่ะ ส่องเบิ่งก่อนหาเห็นตัวเลขเนาะค่ะ งวดวันที่ สิบหกธันวาคมแอดจะเตรียมของมาขอเพิ่นอยู่ค่ะ วันนี้ส่องไปซะก่อนเนาะค่ะ เพื่อได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นเอาขึ้นมาสองต้นเด้ค่ะ แต่ว่าต้นหนึ่งอยู่ทางพุ่นต้นหนึ่งนี่ เพิ่นแช่น้ำโดน ต้นนี้สมบูรณ์สมบูรณ์อยู่ค่ะ แต่ว่าแช่น้ำโดนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะส่องให้เบิ่งเนาะค่ะ ถ้าเห็นตัวเลขอะคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ ถ้าบ่เห็นกะกะรองวดวันที่ สิบหก ท่านว่าเดี๋ยวแอดจะมาขอให้ไหม จะเตรียม ของมาดอกไม้ธูปเทียนมาขอเนาะค่ะ เอาเบิ่งเด้อค่ะเจ้าแม่ตะเคียน ให้โชคให้ลาภเด้อเจ้าแม่ตะเคียน นะคะมันลมลมแห้งไหมคะพี่น้อง ของกะ ลมเบิดเลยค่ะเห็นปะ ลมแห้ง มีห้อยรูปแปลงอยู่ค่ะ แอดก็ถามเจ้าของนาเพิ่นว่ามีคนได้โชคได้ลาภบ่เพิ่นบอกว่าก็ได้ซุแนวนั่นล่ะเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นเอาขึ้นมาปีกายเด้อค่ะเอาขึ้นมาปีนึงแล้ว แต่ว่าแอดเพิ่งทราบข่าวเนาะค่ะก็เลยเพิ่งมา นี่ค่ะขนาดลำต้นเพิ่นค่ะท่านผู้ชม บ่รู้ว่าเพิ่นชื่อว่าแม่ตะเคียนหยังคือกัน แอดเห็นหนึ่งหาได้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมแอดเห็นหนึ่งหาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แอดเห็นหนึ่งหาได้อค่ะท่านผู้ชม เห็นคือกันบ่จ้ะ นี่ค่ะ แอดก็ว่ามันมันเลขหนึ่งหานั่นล่ะ อืมหรือว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภบ่หรือจั่งใด งวดหน้าสิเอาเอาน้ำแดง มาถวาย เอาเด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะแอดบ่ได้เฮ็ดหยังแอดหยังมาเจอเลยค่ะนี่หนึ่งหาค่ะ นี่ค่ะ เลขหนึ่งหาค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นคือแอดบ่จ้ะ มองนี้เป็นห้อยลูกแป้งไว้แล้วแต่ว่าตัวเลขนี่เป็นหนึ่งหาเด้อค่ะ เพิ่นเอาขึ้นมาจากนี่นี่ค่ะมองลำน้ำเสียวมองนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะลำน้ำเสียวมองนี้ น้ำน้ำไหลเชี่ยวเลยค่ะ อ่ะซองอีกเด้อค่ะท่านผู้ชมเอ็ดก็เห็นหนึ่งหาเห็นจริงเห็นอีหลีเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ เห็นเป็นหนึ่งห้าเลยค่ะนี่ นี่ค่ะเลขหนึ่งหาท่านผู้ชม หนึ่งห้าชัดเจนเลย เดี๋ยวไปซ่องมืออีกหมองอื่น ให้ซ่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งซื้อๆแต่ว่าแอดเห็นแล้วค่ะเห็นหนึ่งห้าแล้วค่ะท่านผู้ชม หนึ่งห้าบ่ค่ะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง อืมยางมาเห็นเลยไหมค่ะเห็นหนึ่งหาเลยไหมค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ให้ได้โชคได้ลาภนั่นเด้อมื้อนี้ลูกหลานมาบ่ได้เตรียมของมานำมาเบิ่งซื่อๆทราบข่าวก็เลยมาเบิ่ง ได้วางงวดหน้าเนี่ยจะ เอาธูปเอาเทียนมาขอเลยล่ะมาขอ เจ้าแม่ตะเคียนนี่ล่ะ ขอโชคขอลาภ แต่ว่างวดนี้ก็เห็นเป็นหนึ่งหาเด้อค่ะท่านผู้ชม อืม มีห้อยรูปแป้งอยู่ค่ะ อ่ะค่ะส่องมาอีกเด้อค่ะ แอดจะให้ท่านผู้ชมส่องเนาะค่ะ แต่ว่าแอดเห็นแล้วมันเป็นหนึ่งหาเด้อค่ะเลขหนึ่งห้าค่ะ ตรงนี้เป็นห้อยแป้งที่เขาลูบไว้ไม่ไหมอยู่ค่ะ ส่องเบิ่งหม้องนี้เด้อค่ะ ส่องเบิ่งจุดนี้เนาะค่ะ เด้อค่ะโชคไผบุญมั่นเนาะค่ะดวงคนเฮาบ่คือกันค่ะท่านผู้ชม บางที่ท่านผู้ชมอาจจะมีโชคมีลาภมีดวงก็แอดเนาะค่ะ ขึ้น ขึ้นมาแล้วปีหนึ่งแล้วติค่ะท่านผู้ชม เอาขึ้นมาแล้วหนึ่งปีแล้วมีคนได้โชคบ่อยอยู่ ลมแห้งค่ะผู้ชม เอาตัวนี้ คือมีปวก
ท่านผู้ชมคะตัวเลขที่แอดเห็นอยู่แม่ตะเคียนก็คือ หนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะแต่ว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะค่ะแอดก็เลยตีออกมาเจ็ดห้าห้าเจ็ด หนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องมักชอบตัวเลขก็เอาไว้เป็นแนวทางใดค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะโชคดีทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ